คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อรีวิวและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบ เด็กน้อยที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำอายะอาเซโย
มาเลยค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กับ Lucky Neko มาอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มาเลยจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะแม่นะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ วันนี้ Lucky Neko มาเลยนะจ๊ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสาธุค่ะทุกคน ยกมือสาธุ พิมพ์ เก้าสิบเก้า สาธุขึ้นมา เดี๋ยวชีวิตจะดีขึ้นนะคะ เก้าสิบเก้า สาธุเดี๋ยวนี้ค่ะ พิมพ์ค่ะ พิมพ์ พิมพ์แล้วกด enter คอมเมนต์เข้ามานะคะอ่ะ มาเลยนะคะทุกคนค่ะ โอ้ ไปเลยค่ะ โอ้โห ไปอีกค่ะ โอ้โห ยังไงคะแม่ อุ๊ย โอ้โห เป็นอามาแม่ มาแล้วค่ะซิส แตกแล้วเบ็ดห้าบาทแม่ เบ็ดห้าบาทแม่ ยังไงแม่ แม่จ้า ยังไงจ้าหนู เออ มาอีกบ่เนี่ย เข้าไหมไม่เข้า อ๋อ งงไปหมด ยังไงคะคุณ เออ คุณสี่มาค่ะคุณ อุ้ยเขาปั้นมาต่ออีกค่ะคุณ เขาอุ้ยคุณ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะคุณคะ โอ้โห ยังไงคะคุณคะ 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 เออ โอ้โห เงินรางวัลรวม เป็นเงินเท่าไหร่ เก้าสิบห้าบาทจบแม่จบ อ้าวได้มาหนึ่งพันอยู่เด้ <laughs> เฮ้ยได้ค่ะคุณค่ะ ไปเลยค่ะ ยังไงแม่ มันจะเกินไปไหมล่ะ เออ เฮ้อ แม่จ้า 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 นะคะ ไปเลยค่ะ โอ้โห เกินปุยคูณสี่มา พันหกสิบสามมา สุดยอด สุยอ เออ ยังไง ยังไง ไปอีกดิ ไปอีกดิ เออ ไปอีกดิ ไปอีกดิ เออ ไปอีกดิ มา เออ เอาอีกดิ เอ้ย ยังไง ยังไง มาอีกเซ มาอีกเซ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ พวกแกทั้งหลาย ยังไงล่ะจ๊ะ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะคะ ไปกันเลย เออ ไปกันเลย ยังไงคะ ป๊าด โอ้โห ยังไงแม่ เออ ไปอีกคูณสี่มา สิบสองบาทมา ไปต่อค่ะ เอ้ย มาอีกแล้ว เอาคืนนะคะ ป๊าดโถ เออ ยังไงแม่ แม่จ๋า แม่จ๋า แม่ เอ้ย แม่ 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 แมวจ๋า แม่ โอ้โห แมว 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 แมวเมียว อุ้ย คูณหกมา นี่แหละ นี่แหละ เริ่มละ เริ่มละ คุณผู้ชม มันเริ่มละ นี่ แซลมอนมาละ เออ มาแล้ว ยังไง เออ ไปอีก สิบสวยมา ยังไงต่อ เออ ไปต่อยังไง ไปอีก เออ ยังไงอีก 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 อุ้ย ขออีกหนึ่ง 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 ขอเป็นสี่สิบ ขออีกหนึ่ง ขออีกหนึ่งได้ไหม ขออีกหนึ่งได้ไหม มาเลย ไปอีกค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปอีกค่ะ มาอีก อุ้ยคิงแม่ หนึ่งพัน เอาละ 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 นี่แหละ นี่แหละ มา มา ทะเยอทะยานกันเข้าไป นะคะ มาเลยค่ะ ทะเยอทะยานค่ะทุกคน เราต้องทะเยอทะยานกันนะคะ มาเลยค่ะ มาเลย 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 ไป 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 ยังไง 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 ไป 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 เฮ้ยโย โอ้โห สองพันสี่ร้อยแม่เอ้ย สองพันสี่ร้อยแม่เอ้ย แม่เอ้ย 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 ยังไงคะ โอ้โห ไปต่ออีกค่ะ โอ้โห คิงไปเลยแม่ ยังไงต่อแม่ สองพันหกค่ะ เกินปุยมุยล่ะ เธอจ๋า เออ มา ไปเรอมา โอ้โห หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปดบาทครับผมครับผมครับผม ไปเลยครับผม มาอีกหนึ่งครับผม คูณยี่สิบสองเหรอ เกินปุยนะ เกินปุย เออ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาทจ้า แม่ สุดยอดมากๆนะทุกคน ป๊าดโถ สวยงามค่ะ ดีมากนะคะ ทุกคนทำดีมากนะ ปรบมือค่ะ เออ นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะแม่ วันนี้สวัสดี เห็นไหม ไปแล้ว ไม่เข้าแล้วเนี่ย ดูดแล้วทุกคน สวัสดีจ้า